แรกนี่คือแซลมอนซาชิมินะครับทูน่าที่นี่สีแดงสดสวยมากปูเขามีหลายอย่างเลยนะครับ อันนี้เป็นหอยนางรมเขาจะให้มาพร้อมกับแซลมอนพรีเมียมก็จะเป็นแซลมอนท้องนี่จะเป็นแซลมอนส่วนท้องจริงๆแบบนี้ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับ Channel ลายแทงกับผมโอนะวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน Bankoku ตรงรัชดา วันนี้เป็นคลิป CR นะครับจ่ายเงินมากินเอง ร้านนี้เป็นร้านชาบูบุฟเฟ่ต์แล้วก็เป็นร้านที่มีซาชิมิ มีปลาดิบ แล้วก็มีของทอดมีอาหารหลายอย่างมากหลากหลายมาก ก็ถือว่าแบบเคยมากินแล้วนะครับตอนแรกๆเราไม่เคยมีคลิปก็คุ้มมาก ตอนนี้ราคาขึ้นเป็น 799 บาท มีเวลาในการกินทั้งหมด 2 ชั่วโมงก็คือเพิ่มเวลาให้จุดเด่นของร้านนี้ก็คือหม้อของชาบูเนี่ยจะแยกสำหรับแต่ละคนเลยนะครับก็จะเป็นหม้อเล็กๆเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศการจัดตกแต่งร้านนี่ก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองมีตะเกียบให้ตะเกียบจะเป็นแบบนี้เป็นตะเกียบพลาสติกนะครับแล้วก็มีที่ช้อนชาบูมีจานมีอย่างนี้ให้แล้วก็เริ่มต้นนะครับซุปจะมีให้เลือกก็คือเป็นซุป Bankoku เป็นซุป original ของทางร้านแล้วก็มีซุปเยื่อไผ่ซุปหม่าล่าซุปต้มยำซุปมะพร้าวแล้วก็ซุปจิ้มจุ่มปรับความร้อนได้7ระดับนะครับอันนี้ก็จะเป็นความร้อนของสามารถปรับได้ตรงนี้ทีนี้เดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อนเลยก่อนที่มันจะร้อนอันนี้ก่อนอันนี้ขโมยกินของแม่เราเองวันนี้พาแม่มากินด้วยไปตักอาหารอยู่อันนี้เป็นซุปต้มยำจะเป็นลักษณะต้มยำน้ำข้นนะครับสีเขาจะค่อนข้างแบบ มี texture ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็มีรสชาติเนี่ยไม่ได้เผ็ดมากไม่ได้หวานมากไม่ได้เปรี้ยวมากมีแค่ความรู้สึกความเป็นต้มยำประมาณหนึ่งนั่นเองอันนี้จะเป็นซุปหม่าล่าอ๋ออันนี้มันต้องเปิดก่อนมันถึงจะละลายเพราะว่าลักษณะเนี้ยเขาเป็นก้อนเครื่องมาเลยอ่ะเดี๋ยวนี้ไว้เปิดก่อนเดี๋ยวค่อยมาชิมอันนี้ของแฟนนี่อันนี้เป็นซุปเยื่อไผ่เยื่อไผ่จะเป็นซุปแบบใสๆลักษณะมีความเบาหวานอ่อนเค็มอ่อนเดี๋ยวไปลองดูรายอาหารกัน ตรงนี้จะเป็นโซนของเนื้อนะครับเราสามารถเอาคูปองนี้เขาจะให้เราที่โต๊ะนะครับแล้วก็มาใส่ตรงนี้ได้ตรงนี้ก็จะมีอกไก่นุ่มหมูสามชั้นหมูสันคอหมูดำคุโรบุตะอันนี้จะเป็นหมูนี่เขาก็จะสไลด์ให้แบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อ US Angus เนื้อริบอายโคขุนรามันแล้วก็เสือร้องไห้โคขุนรามันแล้วก็เนื้อแกะตรงนี้เป็นโซนน้ำจิ้มต่างมีน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้มพอนสึมีพริกกระเทียมให้มีน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มงาน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็น้ำจิ้มไต้หวันมีวาซาบิโชยุมะนาวมีเป็นลูกๆให้แบบนี้เลยนี่จะเป็น Special Today ก็จะมีปูให้ที่นี่มีปูหลายอย่างมากอันนี้ไม่แน่ใจเครื่องในอะไรสักอย่างมีหอยเชลล์มีปลาหมึกกรอบมีตับปูเขามีหลายอย่างเลยนะครับ มีปลาหมึกตัวใหญ่มากนะครับ มีกุ้งแม่น้ำตัวก็ค่อนข้างใหญ่เลยมีสาหร่ายมีหอยแมงภู่นะครับเต็มเปลือกมากมีหอยอันนี้หอยหวานมั้งตรงนี้เป็นถังเปล่าๆอ่ะถ้าดูตามเครื่องแล้วน่าจะเป็นหอยนางรมเดี๋ยวคงเอามาเติมนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีเลยตรงนี้จะเป็นโซนน้ำนะครับน้ำอัดลมต่างๆแล้วก็มีน้ำแข็งให้กดเองมีน้ำกระเจี๊ยบน้ำมะนาวแล้วก็น้ำเปล่าเขามีกุ้งแบบนี้ให้ด้วยนะครับหยิบไปต้มได้เลยไม่แน่ใจอ่ะมันเหมือนกุ้งขาวหรือกุ้งลายเสือแต่แบบตัวใหญ่มากแล้วก็แบบแกะเปลือกแล้วด้วยตรงนี้มันเขียนว่า fish roll salad เกี๊ยวพระจันทร์ลาวาชีสโรเผือก combo ชีสลาวา ปลาตาเดียวอ๋อนี่คือหน้าตาของปลาตาเดียวหอยอันนี้หอยตลับมั้งมีแมงกะพรุนแล้วมีปลาเก๋าให้ด้วยหั่นชิ้นใหญ่มากอันนี้เขียนว่าปลาสีเงินปลาแซลมอนนะครับชิ้นสวยงามอันนี้จะเป็นปลาหมึกทรงเครื่องหมูทรงเครื่องหอยมีให้ตรงนี้อีกอันนี้เป็นปลากระพงขาวตรงนี้มันเขียนว่าปลาแร่ฮาวาไฮอันนี้เป็นปลาจาระเม็ดดำงั้นอันนี้ก็คือ station ของอาหารทะเลนะครับก็มีหลากหลายมากที่นี่เขาดีลกับ Mr. Cup Tea ก็คือรวมในบุฟเฟ่ต์แล้วสามารถเอาแก้วของเรามาให้เขาเติมตรงนี้ได้ก็สามารถสั่งเมนูต่างๆของ Mr. Cup Tea ได้หมดเลย ตามนี้ ตรงนี้เดาว่าน่าจะเป็นเครื่องทำน้ำแข็งใสมีไอติมนะครับไอติมจะเป็นยี่ห้อ iFresh มีท็อปปิ้งแบบนี้ให้เลือกส่วนนี้ก็จะเป็นเครปเย็นเขาจะทำแป้งไว้ให้แล้วก็มีผลไม้มีท็อปปิ้งต่างๆให้เลือกหลายอย่าง มีคุกกี้ด้วย มีขนมปังแบบนี้แล้วก็มีเตาอบให้ DIY Dessert น่าต้องทำอะไรสักอย่างด้วยตัวเอง นี่ไงเอาเนี้ยมาวางแล้วก็สามารถวางของต่างๆได้ด้วยตัวเองแล้วก็จะเอาไปอบอีกทีนึงก็ได้ต่างๆโอ้ยเขามีเครปเค้กด้วยมีเค้กแบบนี้ เค้กฝอยทอง มีครีมบูเล่ให้ด้วยแต่ว่าจะทำไว้แล้ว เราก็เป็นพานาคอตต้ามีสีเขียวแล้วก็สีแดงตรงนี้เพิ่มขึ้นมาจากครั้งก่อนเขาจะมีโซนผลไม้ต่างๆมีพริกกับเกลือมีไข่ให้หยิบได้มีบะหมี่ให้หยิบได้ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผักต่างๆมีเห็ดเข็มทองพันเบคอนมีเต้าหู้มีเห็ดเข็มทอง ผักต่างๆตรงนี้จะเป็นโซนติ่มซำนะครับมีติ่มซำหลากหลายมาก นี่ เครื่องอันนี้เป็นซอสเทมปุระเพราะว่าเขาจะมีอยู่ข้างกับของทอดต่างๆที่ทำไว้ให้ซอสต่างๆแล้วก็ข้าวอันนี้เป็นหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊วกุ้งต้มแล้วก็คาโบนาร่าสปาเกตตี้อันนี้เป็นผักโขมอบชีสอันนี้ปูผัดผงกะหรี่อันนี้เป็นซูชิต่างๆแล้วก็ซาชิมิอันนี้จะเป็นบูธที่เขาทำขิงดองมีให้หยิบเองตรงนี้เขาก็จะทำไว้แบบนี้แล้วก็สามารถเอาเบอร์โต๊ะมาใส่พวกซาชิมิพวกนี้ได้ก็มีแซลมอนท้องแซลมอนปูอัดขาปูอัดหิมะปลาทูน่าคาจิกิซาชิมิซาชิมิรวมแล้วก็ปลาซาบะแล้วก็มีเครื่องเคียงต่างๆพวกนี้ไว้ให้อันนี้ชีสอะไรสักอย่างยังไม่เอามาเติม แรกนี่คือแซลมอนซาชิมินะครับอันนี้ซาชิมิลายแบบว่าค่อนข้างสวยก็ชิ้นใหญ่ใช้ได้ ชิมโชยุ นุ่มหยุ่นมากเป็นแซลมอนที่ดีแล้วก็แบบชิ้นเรียงสวยมากเลยเป็นแซลมอนที่โอเคมากเดี๋ยวชิมวาซาบิที่นี่ซิว่าเป็นไง
ตรงที่เรายืนกันอยู่เมื่อกี้
คล้ายๆวาซาบิซองนะครับขึ้นช้าเหมือนกันแต่ว่าก็ขึ้นทูน่าที่นี่สีแดงสดสวยมาก คือบางที่มันจะแดงอ่อนๆแต่ที่นี่แบบแดงสดดูสดอะดูคุณภาพแบบดี นุ่มดีไม่มีกลิ่นคาวแบบใช้ได้รสชาติมีเปรี้ยวอ่อนๆมันมาพร้อมกับมันมีชาบูด้วยอะไอพริกในหม่าล่าตรงนี้ละลายแล้วเดี๋ยวลองชิมน้ำให้น้ำพริกลอยฟ่องเหมือนกันนะ ร้อนไม่มีรสชาติอื่นเลยนอกจากรสชาติที่ค่อนข้างเผ็ดแล้วก็มีกลิ่นเผ็ดมีกลิ่นความร้อนชาๆอยู่ที่รู้สึกได้ทีนี้อันนี้เป็นโซนที่ไปให้ดูมาเมื่อกี้เดี๋ยวเราจะใส่ลงไปทีเดียวเลยละกันก็เร่งไฟอันนี้จำไม่ได้แล้วว่าปลาอะไรเป็นอะไรบ้างนะครับเอาเป็นว่ารีวิวด้วยคุณภาพปลาโดยรวมแล้วกัน ใส่ไปเลย โอ้ บางอย่างมันต้องรีบเอาขึ้นเร็วอันนี้เราลองเป็นชาเขียวเจนไมเผือก ไม่รู้เป็นชาเขียวยังไงมันก็จะอารมณ์แบบกลิ่นเหมือนกลิ่นแต่กลิ่นเผือกชัดมากน่าจะเป็นแบบที่มันเป็นผงๆมาอันนี้เดือดแล้วอันนี้เดี๋ยวเรารีบขอยืมน้ำจิ้มมารีวิวก่อนอันนี้น่าเป็นพอนสึสีดำๆรสชาติแบบออกเปรี้ยวนะมีกลิ่นแปลกๆหรือกลิ่นหม่าล่าเข้าจมูกไม่รู้อันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ คล้ายๆน้ำจิ้มสุกี้ MK เลยอะคล้ายมากรสชาติคล้ายๆกัน ส่วนนี้จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด เปรี้ยวกระโดดขึ้นมาเลยและนี้น่าจะเป็นแจ่ว อันนี้เป็นซาชิมิปลาอีกอย่างหนึ่งอะที่เราเห็นเมื่อกี้ที่เป็นสีชมพูชมพูไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าเป็นปลาอะไร ลองชิมดู อันนี้จะเป็นปลาที่เนื้อแน่น เนื้อนุ่มนะแต่แน่น แน่นมากรสสัมผัสดีอะแปลกดี มาดูกันดีกว่าว่าอะไรที่ได้แล้วบ้างมีปลาอันนี้ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรชิ้นใหญ่ถ้าจำไม่ผิดที่มาเมื่อกี้มันเป็นปลาสีเงินนะที่เขาเขียนเอาไว้ ชิ้นใหญ่มาก ปลาเนื้อแน่นๆนุ่มๆแต่ซุปหม่าล่ามันมีกลิ่นอะไรสักอย่างแปลกๆที่เราไม่ค่อยชินอันนี้กุ้งที่เขาแกะเปลือกไว้แล้วอะ
ไม่มีแล้วค่ะ แมวได้แล้ว
กุ้งกรอบมากกรอบมากๆเลยเดี๋ยวเราเอาพวกนี้ลงดีกว่าเอาขึ้นไม่ใช่เอาลงของที่มันไม่ใช่ ลูกๆอ่ะน่าจะได้แล้ว หดแต่แค่นี้เองแมงกะพรุนเราลองชิมแบบจิ้มดีกว่าเพราะว่ารู้สึกหม่าล่าที่นี่แบบไม่ค่อยพีคเท่าไหร่หม่าล่าที่นี่ไม่ค่อยพีคแบบรสชาติแบบกลิ่นมันไม่สุดแต่มันมีกลิ่นแปลกๆเข้ามาแทน นี่เอาแมงกะพรุนจิ้มซีฟู้ด ก็เปรี้ยวๆดีแมงกะพรุนก็กรุบหน่อยๆน่าจะแบบต้มนานไปหน่อยแมงกะพรุนนี่เป็นอะไรที่แปลกนะถ้าต้มนานเนี่ยมันจะเป็นความรู้สึกที่นี่แทนที่เละๆถ้าต้มแป๊บเดียวอ่ะมันจะแบบกำลังดีอันนี้หอยที่เมื่อกี้เราเห็นเหมือนตัวใหญ่นะจริงๆแบบไซส์กระจิ๋วหลิวแค่นี้เอง นี่ เล็กมากแต่เหนียวเหนียวนุ่มคือ texture ของหอยนี่ก็คือปลาอะไรสักอย่างอ่ะอันแรกอ่ะที่เราหยิบมา
มันจะคนละอย่างกับมันสุก
ความเป็นหม่าล่ามันเข้าไปหมดเลยอ่ะเนื้อสัมผัสจะคล้ายๆกันอันนี้จะเป็นเกี๊ยวตรงกลางก็จะเป็นหมู ลองจิ้มน้ำจิ้มสุกี้ดีกว่าเผื่อทำให้ทุกอย่างดีขึ้น เกี๊ยวแป้งด้านนอกจะนุ่มๆเละๆนะครับหมูก็จะนิ่มๆมันก็จะแบบนิ่มๆไปหมดเลยแต่มันนิ่มๆคนละระดับกันอันนี้เป็นหอยนางรมเขาจะให้มาพร้อมกับพวกของพวกนี้
เรากิน แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้ม
หอยนางรม ละลายในปากไปเลยอะตัวเล็กตัวใหญ่คละกันมานะครับน้ำจิ้มหลายๆอย่างน้ำซุปหลายๆอย่างมันจะมีกลิ่นแปลกๆอะยังไงไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นแปลกๆแซลมอนพรีเมียมก็จะเป็นแซลมอนท้องนี่จะเป็นแซลมอนส่วนท้องจริงๆแบบนี้ จะนุ่มหยุ่นแล้วก็มีความมันแผลบนะครับมากกว่า
ใส่วุ้นเส้นไปด้วย
ในส่วนอื่น ถึงเวลาเอาพวกนี้ขึ้นแล้วตอนนี้จำไม่ได้แล้วด้วยว่าอะไรคืออะไรบ้างต้มแล้วมันพองมากเอาขึ้นก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมากิน
ผักต้ม
อ่ะมาลองนี้กันอันนี้จำไม่ได้แล้วว่าอะไรนะครับเดี๋ยวลองดูคุณว่าตอนเอามาอันนี้มันจะยังมีเกล็ดน้ำแข็งอยู่เลยนะ
อันนี้ก็จะนุ่มกว่า อันนี้คือปลาทูน่า
เป็นชีสมันเป็นชีสแบบ โดเฟ โอ้มันมากข้างนอกมันจะแบบมีความเด้งแข็งกรอบส่วนตรงกลางก็จะเป็นชีสงั้นต้องค่อยๆกัดไม่งั้นแบบพอชีสแตกในปากมันจะแบบร้อนมาก ชีสก็จะมันๆเค็มๆส่วนนี้อะไรสักอย่างที่ดูเหมือนมีไส้หมูตรงกลางอะไรสักอย่างเผือกปะ ไอ้ตรงกลางมันจะนิ่มๆแล้วก็หวานอ่อนๆส่วนแป้งด้านนอกจะคล้ายๆกับอันเมื่อกี้คือแบบแข็งๆกรอบๆหยุ่นๆเด้งๆถามว่าใช่เผือกไหมน่าจะใช่ไม่แน่ใจเหมือนกันดูผิวด้านนอกมันน่าจะผ่านการทอดมาก่อนก่อนที่จะมาแช่แข็ง เฮ้ยอันเนี้ยค่อนข้างอร่อยผิวด้านนอกจะคล้ายๆกันเหมือนทอดมาก่อนจริงๆแล้วก็ตรงกลางมันจะมีความเค็มๆหวานๆเค็มๆหวานๆตรงกลาง
ใช่
แล้วมีลักษณะแบบเหมือนไข่ปลาด้วย
ก็นี่ไง
มันเหลวๆแล้วก็เคี้ยวได้
เขาบอกให้ไปกินน้ำซุปอยู่
อันนี้จะเป็นชีสอันนึงแต่ว่าด้านนอกแข็งที่สุดในบรรดาทุกอย่างที่กินมาแต่ก็เป็นชีสเหมือนกัน
กินสีขาวหรือยัง
น่ะ มันจะไม่เป็นชีสอย่างเดียวนะมันจะมีความเป็นครีมอ่ะคล้ายๆซุปครีมข้าวโพดอ่ะ อันนี้จะเป็นกุ้งแม่น้ำเมื่อกี้ที่เห็นตอนแกะเนี่ยเปลือกมันค่อนข้างแบบโพร่งคือแกะค่อนข้างง่ายเดี๋ยวจิ้มซีฟู้ดแล้วกันกุ้งตัวที่แกะแล้วเนี่ยตัวค่อนข้างใหญ่ เนื้อตรงกลางมีความกรอบแน่นใช้ได้อยู่ไม่ถึงกับสดแบบ 100% เพราะไม่ได้กรอบทั้งตัวด้านนอกมันจะมีความใสๆนิดเดียวนะครับที่บางมากนี่เป็นไข่หวานนะครับเขาจะทำไว้สามารถหยิบได้เลย หวานอ่อนๆแต่มีรสชาติอื่นแหลมเข้ามาด้วยนิดนึงอ่ะแล้วก็เนื้อไม่ได้ละเอียดเนียนมากมีความเป็นโพรงระหว่าง layer ด้วยส่วนนี้เป็นซูชิแซลมอน burn ด้านบนไม่รู้เป็นซอสไส้เกียวหรือซอสมิโซะแต่ว่าข้าวใหญ่มาก on top ด้วยไข่กุ้งแล้วก็ burn มานิดนึง แต่แซลมอนนุ่มมากแต่ข้าวคำโตมากจริงข้าวเป็นเม็ดดีแต่ว่ามีความกรุบบ้างบางเม็ดนิดหน่อยส่วนนี้จะเป็น California roll เป็น roll ที่ตรงกลางเป็นแซลมอนที่แบบใหญ่มากแล้วก็รอบๆก็จะเป็นไข่กุ้ง ไม่แน่ใจว่าไข่กุ้งหรือไข่ปลาโทบิโกะแต่ว่ามีความกรุบค่อนข้างเยอะโรเนี่ยโอเคเลยข้าวไม่ได้เยอะเกินไปโรดีกว่าซาชิมิส่วนนี้เป็นติ่มซำเราสาหร่ายมาแล้วก็อันนี้เป็นจิ๊กโชว์หรือซอสเปรี้ยวนั่นเอง สาหร่ายเนื้อไม่แน่น เฉยๆมากอะ ไม่หวาว อันนี้เขามีชีสด้วย ในรูปเหมือนเขาเอาไว้ให้ dip อะแต่ต้องหาวิธีจัดการให้มันละลายก่อนนี่คือผักโขมอบชีสสีชีสค่อนข้างสีส้มเลยอะโอ้ ชีสไม่ค่อยยืดนะค่อนข้างเป็นแผ่นๆเหมือนเป็นแผ่นลาซานญ่าเลย ไม่ร้อนมากอุ่นๆเค็มอ่อนๆไม่มันมากนี่ปลาเก๋า มาลองซุปเยื่อไผ่บ้าง ร้านนี้เขามีห้อง private ด้วยที่เป็นห้องส่วนตัวน่าจะได้แล้วมั้งได้แล้วแหละ ชิมเนื้อเพียวๆก่อน ถึงว่าคนชอบกินเพราะว่าเนื้อมันแน่นเด้งมากเนื้อแน่นแล้วมันเหมือนจะคล้ายๆว่ามันมีรสชาติในตัวอยู่แล้วด้วยหนังมันเหนียวหนังหนามากนี่คือชีสไม่รู้ทำไงดีทำงี้แล้วกัน ชีสเขาจะมีแบบเป็นชีส2ชนิดเลยอะ คือร้านนี้เป็นร้านที่วัตถุดิบดีนะครับเป็นร้านที่แบบแซลมอนก็ดีปลาทุกอย่างดีปลาหมึกดีปูก็เนื้อแน่นนะครับหลายอย่างแบบทุกอย่างโอเคหมดเพียงแต่ว่าจุดอ่อนของร้านนี้ก็คือน้ำซุปกับน้ำจิ้มบางมีกลิ่นแปลกๆบางอันก็รู้สึกเฉยๆอะแต่วัตถุดิบโอเคถ้าแบบมากินแซลมอนซาชิมิพร้อมกับชาบูที่นี่ก็เป็นที่ที่แบบโอเคมากตอนนี้เราทำให้ชีสแบบเริ่มละลายอะนี่สิ่งที่เราจะมา dip กับชีสนะครับก็คือเป็นไฟรายแล้วก็เกี๊ยวซ่า แล้วเราสามารถเอาไอ้นี่ห่อชีสได้ด้วยนะครับมันก็อันนี้เราไปสั่งเป็นเนื้อริบอายมานี่เกี๊ยวซ่า dip ชีส ไม่ค่อยติดเท่าไหร่
ยืดมากเลย
เป็นไฟรายชีสอารมณ์ตรงไส้มันจะเหมือนกับเค็มๆอ่อนๆจะเป็นไส้ของเหมือนเกี๊ยวซ่าต้มมาแหละแต่ว่าเอาข้างนอกไปทอดแล้วพอ dip ชีสเนี่ยมันก็เพิ่มความเค็มเข้าไปชีสมันค่อนข้างมีความมันอ่ะมันก็เลยแบบ dip ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ ใช้วิธีแบบเหมือนตักขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย นี่เนื้อริบอาย สุกแล้วเร็วมากกินได้แล้ว พอชิ้นที่2ลงชิ้นแรกก็สุกพอดีดูดิซุปหม่าล่ามันมีความเป็นไข่มากเลย อย่าต้มนานนะเพราะไม่งั้นมันแข็งมันมีความไม่นุ่มไม่แข็งอะไม่มีกลิ่นเนื้อคือไม่มีกลิ่นสาบรสชาติใช้ได้น้ำจิ้มสุกี้ออกหวานนำ นี่อันนี้แจ่ว มันไม่ได้แจ่วรสชาติคล้ายๆร้านนี้นี่เลยอะที่เราไปกินที่ยูเนียนจะเป็นรสชาติที่แบบเบาๆไม่ได้หอมมากอันนี้ปริมาณแบบจานหนึ่งก็กำลังดีไม่เยอะมากแล้วก็ไม่น้อยเกินไปใช้ไฟที่ระดับ7กำลังดีเขาจะเขียนเอาไว้ให้ที่ใบบนโต๊ะ ว่าใช้ประมาณไหน ลองชิมเปล่าๆร้อนมากเนื้อค่อนข้างเหนียวเพราะว่ามันแทรกไม่ได้เยอะแต่ความนุ่มในเนื้อก็ไม่ค่อยมีมันก็จะเป็นแบบเนื้อปกติเลยลองจิ้มพอนสึ
หนักที่หอย
พอนสึจะเปรี้ยวนำแล้วก็หวาน ร้านปิด4 ทุ่มนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา2 ทุ่ม 54ก็คือเกือบ3 ทุ่มอ่ะ ตอนนี้เริ่มเก็บของแล้ว แล้วของอะไรที่หมดก็ตอนนี้ไม่ค่อยเติมแล้วนะครับ ดังนั้นก็อย่ามามืดมาก อันนี้เป็นโซนของหวานเป็นเครปเค้กเขาไม่ได้มีพวกซอสหรือแยมวางเอาไว้ตรงใกล้ๆกับเครปนะ แต่ไม่แน่ใจว่าจะให้ใช้ในส่วนเดียวกับของไอติมหรือเปล่า เขามีแยมไอติมให้ ส่วนนี้ก็เป็นเค้กช็อกโกแลตเหรอ มันมีหลายอย่างมากเลยนะ ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ มีความหวาน มีความขมหน่อยๆ แต่ว่าที่ไม่ค่อยว้าวเพราะว่าเนื้อเค้กค่อนข้างหยาบ ในส่วนรสชาติอะดี รสสัมผัสแปลกๆ มันไม่ได้เนียน ไม่ได้ละเอียด เครปเค้กอะลองแบบนี้แล้วกัน แข็งเลยนะ แข็งครับ ไม่ work คือปกติเครปเค้กอะถ้าจะอร่อยอะมันไม่ค่อยเกี่ยวกับแยมเลย มันต้องแบบอยู่ที่ความนิ่มของตัวเครป แต่อันเนี้ยแป้งเครปแบบค่อนข้างแข็ง แป้งเครปแข็งเกินไป อันนี้ที่เราทำมาเมื่อกี้ นี่คือวิปครีม ถ้าหมดก็ขอเขาได้นะครับ วิปครีมหวาน เนื้อเบา อันนี้เป็นไอติมคล้ายๆวานิลา ช็อกโกแลตหวานมาก
ได้ชิมอันนี้ยังโรเผือก
เขามีคุกกี้ด้วย ค่อนข้างกรอบ คุกกี้ไม่หวานมาก ส่วนในเครปเย็นเขาจะทำแป้งเครปมาเพิ่มให้เรื่อยๆ แล้วก็บีบวิปครีมเอง แบบนี้ แป้งกำลังดีโอเคไม่หนาเกินไปแบบใช้ได้ ดังนั้นสรุปนะครับร้านบุฟเฟ่ต์ร้านนี้Bankoku ตรงรัชดา 799 บาท ก็มีของหวานให้เล่นหลากหลายมากแบบให้ทำเองเลย แล้วก็มีชาแต่ก่อนสมัยก่อนตอน 690 ชาเขาจะมีเป็นแก้วพลาสติกให้แบบเอากลับได้ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วก็จะเป็นแก้วแบบเป็นแก้ว Mr. Cup Tea นะครับให้กินในร้านหลากหลายมากจริงๆนะครับทุกวันนี้เขาก็มี à la carte ด้วย ก็คือสามารถสั่งพวกของแพงอย่างเช่นอิคุระอย่างอะไรพวกนี้ได้ ก็จะอยู่ในเมนู à la carte ปูอลาสก้าก็มีตัวละ1,300สั่งได้ โอเค คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ